สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มแบบเทคนิคฟาร์มเซิร์ฟไออ้วนนะครับ เดี๋ยวผมปรับเวลาแล้วกัน วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคฟาร์มเซิร์ฟไออ้วนนะครับ ฟาร์มยังไงแบบชิวๆไปเรื่อยๆนะ แบบสำหรับคนคนเป็นคนที่ไม่ค่อยขี้เกียจอะ นี่ครับ เราอยู่นี่นะ border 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 เซิร์ฟห้านะ ผมชอบเล่นแต่เซิร์ฟห้านะ นี่บอส border เซิร์ฟห้า ที่แรกผมก็อ่านคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปมันกระตุกไง ถ้าคลิปนี้กระตุกอีกก็โทษนะครับ มันเป็นที่ โอ บี เอส นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ โอ บี เอส ผมตั้งค่าไม่เป็นอ่ะ ผมจะลองหาวิธีอยู่ นี่ครับ เก็บนะ พอเราเก็บเสร็จปุ๊บ แล้วแต่คุณเลยครับ คุณจะไปดิสที่ไหน แต่ผมแนะนำว่าดิสตรงต้นไม้นี้นะ เนี่ย ดิสตรงเนี้ย มันจะได้เห็น มันจะได้เห็นบอสว่า มันจะได้เห็นบอสด้วย เห็นคนด้วยไง ว่าคนมันมีเปล่า อันนี้มันแบบ ก็จะเรียวๆเลยนะ แบบคลิป คลิปไม่ต้องตัดอะ ประมาณนั้นอะ เพราะมันไปแบบเร็วๆ ไปเซิร์ฟสี่ต่อเลยนะ ผมจะทำให้แค่สามคลิปแต่คลิปมันยาวๆเกินแค่เซิร์ฟนึงก็เนี่ยก็เล่าไปหนึ่งนาทีแล้วอะ ตอนนี้มีบอทป่ะครับ เฮียบอทมันวิ่งไปไหนแล้ววะน่ะ อ๋อ อยู่นู่นน่ะ ผมตาถั่ว เออ มันเอ๋อนะ ผมว่ามันเอ๋อนะ ยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ไม่ใช่กระเป๋าคาร์บอนด้วย ผมเก็บหมดนะ เผื่ออนาคตแบบ แบบ แบบมันเอาไปคราฟอย่างอื่นได้อะ แบบของคราฟใหม่มา มันต้องใช้ไง เผื่อมันต้องใช้อะ นี่ที่เดิมเลยครับ อีกเซิร์ฟเดียวพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน มันล่อไปสองนาทีแล้ว ตอนเนี้ย ใครที่อยากเล่นกันหน่อย เดี๋ยวผมแปะ แปะลิงก์กลุ่มไว้ได้ ไว้ใต้ล่างนะ ตัวที่ผม ตัวที่ผมใช้ก็ตัวออนนะครับผม สิบหกชั่วโมง สิบหกชั่วโมงได้สามวันนะ แต่แบบว่าภายในสามวันอะ ถ้าเล่น ถ้าเล่นแบบทุกวันทุกวันอะ มันนอน มันนอนทันอยู่แล้วแหละ มันก็เหมือนกับถาวรอะ สามวันกับออนสิบหกชั่วโมงอะ มันนอนทันอยู่แล้วแหละครับ มันได้อยู่แล้วแหละ ได้ต่อเรื่อยๆอะ ชื่อไม่คุ้นเลยวะ ตอนนี้มันจะชอบโหลดแบบนะ ผมแก้ผมแก้ไม่เป็นสักทีอะ ไอ โอ บี เอส อะผมหาวิธีแก้มานะ ผมไปปรับมั่วไง ไปปรับมั่วแล้วแบบมันกระตุกอะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีแก้ดูนะ อันนี้บอสสุดท้ายละ เดี๋ยวผมยิงให้ดูตอนนี้ตัวสุดท้ายละ โอเคครับผม สำหรับสูตรฟาร์มผมก็มีแค่นี้นะครับ แบบย้ายเซิร์ฟยิงไปเรื่อยๆ เจอคนก็แล้วแต่คุณนะครับ แบบใจเปล่า ถ้าถ้าใจก็นั่นแหละนัวเลย แต่อันนี้มันมันคลิปโปรโมทเนี่ยมันไม่มีคนด้วย เอาละครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์โหลด ลิงก์โหลด แล้วก็ลิงก์กลุ่มไว้ ใต้คลิปนะ ผมไปแล้ว